ฮะเจ๊ปาไปอยู่ตรงนี้ที่มันบัง <laughs> บังมองมืดมองไม่เห็น
เห็น
นะ เจ๊ปาเร็วหัวเราะแล้ว เร็วเจ๊ปา ปากดได้บางอย่างเนี่ยลูก
มาถ่ายวิดีโอ
เหรอ เจ๊ปาเลยเร็ว เจ๊ปาถ่ายยังไงดูดิ เจ๊ปามองเจ๊ปาดิ เจ๊ปา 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 เอาไม่ยิ้มเลยไม่มีพระอ้อเย็น เจ๊ปาอมเลยค่ะเจ๊ปา
อมทำไม
เจ๊ปาอมเลยมา เจ๊ปา อมเต็มปากเลยเจ๊ปา
อุ้ยสะอึก
อมเต็มปากเลยเจ๊ปา
ไม่ได้สะอึกหรอก
เอาละเอาละเจ๊ปาเริ่มละ อ่ะอมเลย อมเลยยิ้มใหญ่เลย อ่ะอมเลย
<laughs>